สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่ กันฟังนะครับสำหรับประสบการณ์ที่ทางผมเนี่ยได้ ไปดูในเรื่องของแมลงศัตรูพืชให้กับพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ ก็ทำสวนฝรั่งเยอะสะสมสายพันธุ์เยอะนะครับ แล้วคราวนี้พอดีมีโอกาสไปเยี่ยมหาพี่เขาก็เลยว่า ไปเดินดูสวนฝรั่งนะครับ ก็เลยไปพบ กับตัวของเพลี้ยนะครับ ซึ่งสวนของผมเนี่ยไม่เคยเจอนะครับ ว่าเพลี้ยชนิดนี้มันมาอยู่ที่สวน ส่วนใหญ่จะเจอเป็นตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ที่พี่เขาเจอนี่คือเป็นกระจุกนะครับ แล้วก็คือมันไปเกาะทุก ใต้ใบนี้คือยาวเลย ซึ่งแมลงตัวนี้แมลงศัตรูพืชตัวนี้หากใครเจอนะครับ มันคือเพลี้ยแป้งนะครับ แต่เป็นเพลี้ยแป้งที่เป็นชนิดที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ คือเขาเรียกกันหน้าถ้าตามที่ผมไปศึกษาตามของอาจารย์ที่เขาลงไว้ในกลุ่มของแมลง ก็น่าจะเป็นเพลี้ยแป้งหางยาวนะครับ ซึ่งตัวนี้หางมันจะชูยาวขึ้น แล้วตัวของเพลี้ยแป้งเองนะครับ มันจะอวบ เพราะว่าเวลามันไปอยู่กันกระจุกเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นตัวนูนขึ้นมาตัวใหญ่มาก คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะครับ ว่ามันอยู่เป็นกระจุกยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมวิดีโอเป็น insert วิดีโอนะครับ ก็คือเริ่มเข้าไปดูกันว่าอันนี้ก็คือเป็นกิ่งของฝรั่งที่ผมไปดูให้พี่เขานะครับ เป็นต้นฝรั่งไต้หวันเหมือนกันนะครับ เป็นต้นฝรั่งใบยาว ก็จะสังเกตได้ว่าเพลี้ยแป้งนะครับ มันอยู่ตั้งแต่โคนกิ่งนะครับ จนขึ้นไปจนถึงปลายกิ่ง แล้วก็จะอยู่ตามใบนะครับ เป็น อยู่เป็นกระจุก แต่ว่าจะสังเกตได้ว่าเพลี้ยแป้งตัวนี้ มันจะตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นตัวอ้วนนะครับ ใหญ่จากที่สวนผมเคยเจอ แล้วคือว่า หากใครปล่อยไว้นะครับ แล้วเจอแบบนี้นะครับ มันจะยิ่งขยายนะครับ ขยายไปหาลูกนะครับ ไปหาใบอื่นๆ ไปหาใบอ่อน ไปหาต้นอื่น คือก็เกิดจากมดแดงนะครับที่พาไป ถ้าเกิดเขามองว่า ไอ้ตัวนี้เองนะครับ เราจะกำจัดมันนะครับ เราจะทำอะไรมันกับมันได้บ้างหนึ่งเลย ถ้าบอกว่าปลูกต้นเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ จัดการมันโดยการที่ว่าตัดกิ่ง ไปเผาไฟนะครับ แต่ถ้าใครมองว่าโอ้โหกิ่งแพงนะเนี่ยกว่าจะซื้อมาราคาหลักพันโอเคครับ เสียดาย ตัด ที่ เขาเรียกว่าตรงเนี้ยครับ ตัดเฉพาะใบนะครับเอากรรไกรมากิบเล็ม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 ออกไปนะครับแล้วช่วงที่ตัดนะครับค่อยๆตัดอย่าให้ตัวมันร่วงตัวอ่อนอะไรมันร่วงนะครับเราก็เอาไปใส่กระป๋องหรือใส่อะไรก็ช่างนะครับแล้วก็เอาไปเผาไฟอันนี้คือวิธีที่ทำแบบต้นเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองว่าต้นฝรั่งเราเจอแบบนี้นะครับอย่างของพี่เขาเนี่ยลงไว้ตรงวงตรงนี้ที่เป็นวงบอเนี่ยเขาลงไว้ 50-60 ต้นนะครับแล้วต้นนี้มันก็ที่ผมสังเกตคือ 3-4 ต้นเนี่ยเริ่ม ขยายรวมทั้งใน โรงเรือนที่พี่เขาชำต้นไว้ด้วยก็คือว่าไอ้เพี้ยพวกนี้มันก็เข้าไปอยู่นะครับผมก็ไปดูแมลงศัตรูพืชให้พี่เขาเพื่อที่จะแนะนำในการกำจัดนะครับก็คือ หนึ่งเลยที่ผมบอกว่ามันเผาไฟนะครับคือตายเลยจบไม่ต้องไปเขาเรียกว่าหาสารอะไรเข้ามาอันนี้คือการกำจัดแบบ ยุทธวิธีแบบ จบทีเดียวนะครับ วิธีที่2คือถ้าอยากจะใช้พ่นกำจัดแต่อาจจะต้องซ้ำหลายครั้งนะครับก็คือเพี้ยแป้งเนี่ยพวกนี้มันกลัวการที่อะไรก็ช่างไปทำให้ผิวมันเนี่ยโดนแดดหรือไปโดนอะไรทำให้ ตัวมันเนี่ยไม่สามารถที่จะหายใจทางผิวมันได้นะครับก็คือน้ำผสมกับพวก น้ำ แป้งมันก็ได้นะครับแป้งข้าวเจ้าอะไรก็หรือแป้งที่เราเอามาใช้ในครัวเรือนนะครับหมายถึงว่าแป้งที่มาปรุงอาหารผสมน้ำให้เขาเรียกว่าเจือจางให้มันสามารถพ่นผ่านฟอกกี้ได้พอพ่นผ่านฟอกกี้ได้พอเราไปพ่นใต้ใบครับ แป้งพวกนี้มันจะไปปกคลุมตัวเพี้ยพอไปปกคลุมตัวเพี้ยเสร็จนะครับมันจะไม่สามารถที่จะหายใจได้แล้วมันพอมันยิ่งมาโดนแดดนะครับแดดก็จะทำให้แป้งเนี่ยมันแห้งพอมันแห้งแป้งก็จะไปเคลือบไอ้พวกเพี้ยพวกนี้ก็คือหนามยอกต้องเอาหนามบ่งเป็นเพี้ยแป้งใช่ไหมครับเราก็เอาเพี้ยแป้งเราก็เอาแป้งของเราเนี่ยไปเคลือบมันพอไปเคลือบมันมันหายใจไม่ได้มันเจอแสงแดดปั๊บมันก็ตายแต่นี่คือกรณีที่แบบมีแค่ต้นเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครเจอแล้วมันระบาดไปทั่วสวนวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีแล้วก็คือกำจัด ด้วยสารที่ถูกต้องนะครับก็คือ ใช้อะบาเมกตินนะครับหรือถ้า สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับก็จะเป็นคอพาดีฟอสที่ ผมเคยใช้อยู่ประจำแต่เดี๋ยวนี้น่าจะหาซื้อยากขึ้นนะครับแล้วก็คาบาริล85นะครับหรือเซฟวิน85นั่นเองก็คือสามารถใช้ได้นะครับก็คือใส่สารจำพวกเร่งประสิทธิภาพหรือเร่งซึมเพื่อทำให้ น้ำยาที่เราพ่นเข้าไปเนี่ยมันจะไปลงที่ตัวเพี้ยแล้วก็แทรกซึมเข้าไปหาตัวมันก็จะสามารถที่จะกำจัดได้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรพลาดที่จะต้องใส่เลยกำจัดพวกไข่ต่างๆที่มันยังเป็นเล็กๆอยู่ก็คือ white oil หรือ petroleum oil นะครับ white oil จะเป็นสีขาวขุ่นๆ แต่ petroleum oil จะเป็นใสๆก็คือใส่ไปทั้งคู่หมายถึงว่าเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งคู่แต่ไม่ต้องใช้ทั้ง white oil และ petroleum oil ใส่ลงไปในถังเดียวนะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็คือมันจะไปช่วยเคลือบไข่ คล้ายๆหลักการก็คือไปเคลือบไม่ให้พวกไข่พวกนี้มันโดนได้เขาเรียกว่าออกซิเจนเข้าไปนะครับที่มันจะไปฟักตัวออกมาก็ไปเคลือบไว้ไข่พวกนี้ก็จะฝ่อไม่สามารถที่จะฟักตัวออกมาได้อันนี้คือที่ผมให้เติมเข้าไปนะครับก็เอามาฝากกันประมาณนี้ถ้าหากใครเจอแต่ว่าอันนี้คือเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับใครที่เจอเพลี้ยแป้งตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็เป็นเพลี้ยแป้งหางยาวก็ใช้วิธีที่ผมเอาไป ได้บอกในวันนี้นะครับว่ากำจัดอย่างไรบ้างก็ลองนำไปใช้กันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ